ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อแยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ประกอบด้วยธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็น ดวงกลมเป็นทรงกลม ถูกศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิด เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นตัวตนที่แท้จริงของคนสัตว์สิ่งของ เป็นตัวตนที่แท้จริงของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไปในตำแหน่งศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ด้านนอก ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีธรรมกิเลส ซึ่งเป็นชื่อของธรรม กิเลสรวมถึงธรรม อัพยากตาธรรมา รวมถึงธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นชื่อว่าธรรมกิเลส เพื่อให้แยก อย่างชัดเจนจากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส มาจากนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเกิดจาก ธรรมกิเลสธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลสหน่วยใหม่ๆที่เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากธรรมทุกธรรมอยู่ตลอด ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลสรวมเป็นกระแสธรรมกิเลส อยู่ในนิพพานธรรม กิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูด บ่อเกิด ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นธรรมกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ให้เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในอำนาจของเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของธรรมกิเลส เกิดการรวบรวมรักษาธรรมกิเลสรวบรวมรักษาธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส เกิดขึ้นในร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ ร่างกายของ ทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำกิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสก ท ม ข อ ที่ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส ที่เข้า อยู่แทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ โลภโกรธหลง อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ให้ร่างกาย ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมให้กิเลสสั่งสมรวบรวมอยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ทำให้เกิดแก่เจ็บ ตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ร่างกายเสื่อมสลาย เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ สงครามทำลายล้าง วิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียดทำกิเลส ทำให้หลับ ไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลสก ท ม ข อ ทำกิเลสสร้าง เลี้ยงรักษา ให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นคุณไสยเป็นมนต์ดำเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ ให้รวบรวมรักษาซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของเกิดขึ้นจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสก ท ม ข อ ซึ่งเกิดจากกิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำให้เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ซากคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมกิเลสไหลเวียน อยู่มากอย่างหนาแน่น มีธาตุที่กิเลส กำกับบังคับควบคุมได้มาก อย่างหนาแน่น ทำกิเลส ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายของซากคนสัตว์สิ่งของดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ทำให้ ร่างกายคนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่เกิดขึ้นด้วยธรรมกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ธรรมกิเลส เป็นธาตุที่ตายจาก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นด้วยธรรมกิเลส ทำให้ซากคนสัตว์สิ่งของเข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลส กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ชีวิต เป็นอย่างที่ตายจากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขาดแคลนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส บังคับหลอกลวงปิดบังไม่ให้รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ไม่ให้รู้เห็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่เป็นการขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดจากการขาดแคลนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมแผนผังสำเร็จ เวลา ของกิเลส กิเลสทำให้หลับ ไหล ทำให้ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มี ศีลห้า เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร กิเลส บังคับ หลอกลวงปิดบังหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสบังคับหลอกลวง นำเสนอ ให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลสเป็นอบายภูมิเป็นวัฏฏะสงสาร ทำกิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทเป็นคุณไสยเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นมนต์ดำเป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ทำกิเลสบังคับหลอกลวงปิดบังไม่ให้รู้ ว่า ซาก คนสัตว์สิ่งของ ไม่ใช่อาหารไม่ใช่ทรัพย์สมบัติไม่ใช่ปัจจัยสี่ ไม่ใช่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซากคนสัตว์สิ่งของเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่สร้างโครงสร้างก ท ม ข อ ที่ทำกิเลสได้เข้า แทนพื้นที่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของ คน สัตว์สิ่งของ ซาก คน สัตว์ สิ่งของ ทำกิเลส บังคับหลอกลวงปิดบังไม่ให้รู้ว่า การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ การรวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ การ สนับสนุนส่งเสริม มิจฉาอาชีพ5ลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ เป็นการรวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของกิเลส ทำให้เกิดเป็นภัย จากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส เกิดสงครามทำลายล้าง ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด กิเลส บังคับหลอกลวงปิดบังไม่ให้รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ธรรมทั้งหมด ประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยเคารพบูชาระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายของเราของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเดินทางไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุรวบรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษาธาตุ ตามกำลังอำนาจของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีทานศีลสมาธิมีศีลห้ามีอาหารเป็นพืชแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่สนับสนุน ให้เกิดมิจฉาอาชีพ5ลักษณะที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ไม่เป็นอันตรายปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร